ล้มล้ม
ตามจังหวัด
อ๋อจะเอาลงเหรอจะเอาล้มเหรอ อ๋อจะเอาล้ม จะซ่อมรถละ พลอยใส พลอยบุริสาย เพชรบุริสาย
จัง
จ๋า
ป้าถือไหม
อ๋อ กี่โมงแล้วนี่ไม่ใช่จะง่วงนอนแล้วบอ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำเลยลูกเดี๋ยวเรียบร้อยเลยยายล้างก้นเอานอน
ไม่ด้วย
ฮะ นั่นไง นั่นไง
พี่ชาหน่อย พี่ชาหน่อย
อะไรนะ
ชาหน่อย พี่ชาหน่อย
พูดอะไรไม่รู้
ชาหน่อย
<laughs> นั่นเห็นว่าขนาดเขาว่าเห็นนี่นี่ มุกเจ้าว่ามอหันเพาะเพชรเล่นอยู่นี่ มานี่ พลอยว่าเห็นนี่ว่าเฮ็ดหยัง กลับมามาเอาเฮ็ดใส่รถคันนี้อีกเห็นบ่ นี่แหละคือเขาแฝดแฝดแบบเนี้ยสองคนเนี่ย เหมือนเหมือนเขามีตาเดียวกันน่ะ นี่นี่หน่อยสองคนเนี่ย เขาทำอะไรเหมือนเหมือนกัน ซึ่งไม่ได้มองเห็นเนี่ยเขาจะทำแบบนั้นเลยนี่หรือ พิซซ่า <laughs> ส่งพิซซ่า <laughs> เอาตังค์ไหมเออ พิซซ่า เอาอะไรร้องอ่ะ โดนโดนน้องย่านคนเป็นจ๋า
อาจารย์ชิรุชิรุตุน
รถ รถอะไรลูกอ๋อรถตาดูดฝุ่นเพิ่งเสร็จลูกไม่ต้องเข้าไปหรอก เล่นอยู่ข้างนอกเนี่ยลูก ป๊าดพลอยเต็มเลย
แม่ โอ้พี่พวกขัน
<laughs> เออ เออมาแม่ <laughs> มาแม่มาเลย อ๋ำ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 กินพิซซ่าเหรอคะเออ no no นะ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  เอา no นะ no นะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยพี่พลอยเหนื่อยพี่พลอยไปแล้วไปแล้วฟังรถฟังรถเลย โอ้ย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 ชนรถ โอ้ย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  โอ้ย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  อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปทางนั้นตาล้างอันนั้นอยู่ มามามาขายพิซซ่าต่อเร็วๆมาขายพิซซ่าต่อเร็วๆอมอะไรอ่ะลูกอมอะไรอยู่ แอะแอะออกเลยเอาออกเอาออกเลยน้องเพชรออก แอะแอะเอาออกลูกเอาออก
ล้างมือแล้วจ้า
ตาทำอะไรตา อันนี้ไงกระเป๋าลูกอ่ะ
<laughs>